สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องมากมายหลายต่อหลายเรื่องทั้งเรื่องของประยุทธ์ครับท่านตอนนี้ก็ได้กลับมาเป็นนายกต่อแล้วนะครับหลังจากที่ศาลมีมติให้ได้ไปต่อโดยเอ่อเป็นเสียงข้างมากหกต่อสามอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่จับตามองว่าจะเป็นอย่างไรก็ได้มีการส่งสัญญาณครับท่านโดยตู่ส่งสัญญาณสู้ต่อสั่งผู้ว่าขอนแก่นไม่ต้องเอาคนมาถือป้ายต้อนรับแล้วก็คุยโวไว้เฮ้ยบอกว่ายังแข็งแรงแล้วก็จะไปทำงานเอ่อไม่ใช่ไปภาระใครอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้บอกนะเนี่ยไม่ต้องเรื่องมากกับผมเพราะผมสมบูรณ์แข็งแรงอยู่แล้วไปดูแลประชาชนที่เดือดร้อนดีกว่าไม่เป็นภาระให้กับใครทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากประยุทธ์ครับท่านโดยน้ำท่วมจนบางที่นั้นเริ่มจะแห้งแล้วนะครับหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจก็ได้ทำการจะไปที่อุบลราชธานีวันที่หกตุลาคมนี้ด้านอะไรปลดแอกปลดแอกสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยขออภัยจำชื่อไม่ได้แล้วเขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์นั้นอาจจะชื่นชอบปลาร้าบองปลาร้าอะไรทำนองนี้อาจจะต้องเอาปลาร้าไปเยี่ยมไปฝากอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านเนื่องจากว่ามีสัมมาคารวะนะเนี่ยโดยหากรู้ว่าประยุทธ์ชอบปลาร้าก็จะเอาปลาร้าไปแจกให้ก็ต้องติดตามว่าสถานการณ์จะเป็นถึงไหนแต่ที่แน่ๆตอนนี้น้ำท่วมไม่หยุดหย่อนครับท่านทั้งเชียงใหม่ก็น้ำท่วมเมืองแม่น้ำปิงระดับสูงทะลุสี่เมตรเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วก็เมื่อคืนนั้นได้ประกาศยกธงแดงนะครับในการที่สั่งให้ประชาชนในเชียงใหม่นั้นขนข้าวขนของอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็บางนาครับท่านกรุงเทพนี่เลยจมบาดาลสี่แยกบางนาน้ำเต็มไบเทคบางนารถวิ่งแทบไม่ได้ครับท่านควบคู่มากับเซ็นทรัลลาดพร้าวตอนนี้ก็น้ำท่วมไม่หยุดหย่อนนะครับโดยตอนนี้เรื่องราวอลวนอลเวงอย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านทั้งเรื่องของแคนดิเดตนายกอะไรประมาณนี้โดยไพบูลย์นิติตะวันนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ไว้ทีวีครับท่านรายการ Talking Thailand โดยอาจารย์วิโรจน์อาลีก็ได้ถามพรรคพลังประชารัฐนี้จะเชิญจะเสนอชื่อประยุทธ์คนเดียวหรือเปล่าในการลงเลือกตั้งครั้งหน้าอะไรประมาณนี้บอกไม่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 แล้วถามไม่นี่มันคืออะไรก็บอกว่าจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าประยุทธ์นั้นอายุการใช้งานเหลือได้แค่สองปีครับท่านโดยถ้าเกิดเป็นนมบูดนี้หรือว่ากึ่งที่จะหมดอายุนี้สำหรับนมนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะไม่กินหรือจะกินนั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปส่วนตอนนี้ครับท่านเออเรื่องอะไรเรื่องเมื่อวานนี้ไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาทีครับท่านพูดแทบไม่ได้พักกันเลยทีเดียวแล้วก็ไอเราก็ไม่อยากจะทำคลิปยาวมากนะเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวประชาชนจะไม่กดมาดูสาเหตุเพราะยาวเกินไปแต่ที่ไหนได้ตอนนี้ยอดวิวทะลุไป สามหมื่น กว่าแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคำถากถางนะเนี่ยที่ออกมาบอกในคอมเมนต์ใครจะมาฟังคลิปแบบนี้อะไรประมาณนี้อ่าก็ตอนนี้ สามหมื่น กว่าวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องขอบพระคุณอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวโดยสถานการณ์วันนี้มาเริ่มกันที่โฟกัสจิรากุลและเอ๋ปรินาสักแป๊บนะครับหลังจากที่ตอนนี้แผ่เมตตากันไปแผ่เมตตากันมาอย่างไม่หยุดยั้งแต่ว่าไม่ใช่มีแผ่เมตยายนะครับท่านผู้ชมโดยเอ๋ปรินาออกโรงสอนเองจนโฟกัสจิรกุลตอบกลับแบบแซบๆครับท่านปมประเด็นแผ่เมตตาอะไรประมาณนี้โดยโฟกัสจิรกุลฟาดกับเอ๋ปรินาอย่างหนักหน่วงนะเนี่ยหลังจากที่เอ๋ปรินานั้นได้หันมาสอนโฟกัสรู้จักประชาธิปไตยอะไรหรือเปล่าโดยอันนี้ผมจะรีบขยี้แล้วก็จะรีบไปนะครับท่านผู้ชมโดยโฟกัสจิรกุลก็ได้ออกมาบอกว่าแหมขอบคุณนะเนี่ยที่ออกมาพร้อมกับแผ่เมตตาอะไรประมาณนี้โดยพี่เอ๋เสียดายนะรอบหน้าไม่ได้ลงสอสอแล้วและไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวหนูจะแผ่เมตตาเผื่อพี่เองค่ะโดยมีรูปภาพประกอบกับสวัสดีนะพี่เอ๋หนูทราบความหมายของประชาธิปไตยดีค่ะและหนูก็ดีใจและยินดีจริงๆที่จะมีการเลือกตั้งแต่น่าเสียดายมากเลยนะเนี่ยที่คงจะไม่มีโอกาสได้เห็นนางปรินาเนี่ยในสภาอีกแล้วขอบคุณที่เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่หนูหนูจะแผ่เมตตาเผื่อพี่นะคะโอ้สุดยอดไปเลยโฟกัสอันนี้ไม่มีตาฝาดนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันออกมาจากใจครับท่านแล้วก็ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูแฮชแท็กคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นนะจ๊ะนี่ถ้าออกมาจากปากโฟกัสนั้นน่ารักครับท่านแต่ถ้าเกิดออกมาจากปากประยุทธ์ล่ะเออก็น่าไอ้นั้นสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าหน้าร้อนหน้าหนาวแต่ที่ตอนแน่ๆตอนนี้หน้าฝนยังไม่หยุดหย่อนครับท่านบ้านผมก็ฝนตกไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้มาที่คุณปั้นจันกันก่อนครับท่านหลังจากที่โดนแบนไปรอบหนึ่งแล้วนั้นแฮชแท็กแบนดาราสลิมตอนนั้นสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะครับท่านผู้ชมโดยออบอกว่าใครเตือนก็ไม่ฟังดาราหนุ่มดังเนี่ยปั้นจันอะไรประมาณนี้เป็นปลาจุดๆอันนั้นเพราะปากนะครับโดยคนเลิกติดตามเป็นล้านครับท่านในช่วงที่มีเรื่องคารากาซังนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนั้นออกมารู้สึกว่าจะสนับสนุนอะไรบางอย่างนั่นเนี่ยสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าทัวร์ลงไม่หยุดหย่อนผู้ติดตามหายไปเป็นล้านครับท่านเนื่องจากว่าอยากจะเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปโดยตอนโดนต่อว่านั้นช็อกมากเพราะว่าผู้ติดตามเราหายไปเกือบล้านภายในเวลาไม่กี่เดือนจากคนกดไลค์รูปเป็นแสนๆก็กลายเป็นคอมเมนต์ต่อว่าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากดารานะครับท่านผู้ชมที่บางคนขนานนามเป็นลอดช่องสลิมอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะให้ปองดองกันไว้นะแล้วมันเป็นอย่างไรโดยก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นนี้มาทีนึงแล้วสำหรับนายชรบูรณหิรันครับท่านไปปลูกป่ากับประวิตรรอบนั้นนั้นและเป็นยังไงจ้าสุดท้ายตอนนี้หายไปจากโลกโซเชียลเลยนะครับท่านผู้ชมแทบไม่ได้ผุดเกิดกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีไปปลูกต้นไม้บอกเนี่ยอย่าไปฟังคำสื่อมากนะแหมพอพบประวิตรตัวจริงเนี่ยท่านป้อมตัวจริงเนี่ยโอ้ท่านเป็นคนดีอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือแต่ที่แน่ๆรู้แล้วว่าจะแหลงอะไรนะครับท่านผู้ชมไทยอินสินค้าแป๊บหนึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่สั่งมาอย่างไม่หยุดยั้งแพ็คของเตรียมส่งไปเป็นที่เรียบร้อยโดยอันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เกรดเอครับท่านขายดีที่สุดในช่องควบคู่กับลูกหยีฉาบนะครับโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสอง ร้อยสี่สิบบาทแล้วก็สองร้อยสี่สิบกรัมนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทแล้วก็อันนี้ผลิตภัณฑ์เด็ดดังเลยนะครับท่านผู้ชมลูกพรุนครับท่านโดยอร่อยนะครับท่านผู้ชมฟันไม่หลุดไม่หยุดได้ครับท่านหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่โดยอันนี้ขนาดห้าร้อยกรัมก็สองร้อยบาทแล้วก็สองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทยังไม่มีบริการเก็บปลายทางก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวรวมถึงทาง Facebook ที่ส่งดาวกันอย่างไม่หยุดหย่อนเมื่อวานนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างรุนแรงส่วนตอนนี้มาที่ประยุทธ์กันก่อนเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ใช้เวลาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาเมื่อปีห้าเจ็ดนั้นสรุปสารให้ไปต่อครับท่านแล้วมันเป็นอย่างไรโดยอันนี้เว้ยเฮ้ย comeback ทำเนียบประยุทธ์สายมูไหว้เท้าเทพมหาพรหมแล้วก็เอาฤกษ์เอาชัยก่อนนั่งเก้าอี้นายกอะไรประมาณนี้ก็เป็นการถือฤกษ์ถือยามนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไอ้ถือยามที่ว่านี้ไม่ใช่ว่าเป็นยามเฝ้าบ้านอะไรนะถามทำไมเดี๋ยวไม่น่าไว้ใจเว้ยเฮ้ยอาจจะโดนบุกบ้านหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะอย่าไปพูดแล้วถามพูดทำไมเออก็ไม่รู้อ่ะพูดไปงั้นเองแล้วก็อันนี้ประยุทธ์ยิ้มหวานอีกแล้วเว้ยเฮ้ยวางทายาทการเมืองหลังมีชื่อบิ๊กแป๊ะหรือว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาแล้วก็บิ๊กแดงสุนทรคงเอ้ไม่ใช่สุนทรคงสงพงษ์นั้นลูกของคุณสุนทรคงสงพงษ์นะครับท่านผู้ชมลูกของบิ๊กจ๊อดนั้นเจอจำชื่อจริงไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีโดยเผยมีแผนลงพื้นที่อื่นขอดูสถานการณ์ก่อนลั่นตราบใดที่ยังทำหน้าที่อยู่ก็จะทำให้ดีที่สุดโอ้โหอันนี้ขนาดทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับเรื่องผู้ชมพลเอกประวิตรขึ้นมาสามสิบเจ็ดกว่าวันสามสิบแปดวันนั้นเออบางคนก็บอกว่าเนี่ยดีกว่าประยุทธ์แปดปีมากอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวผมก็ถามว่าจริงเหรอเขาก็บอกว่าจริงแต่ผมก็เออแล้วก็สวัสดีแต่สวัสดีที่ว่านี้ไม่ใช่สนธิยาสวัสดีนะครับเรื่องผู้ชมไอ้นั้นนักร้องหิวแสงหรือเปล่าไม่แน่ใจต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันอย่างพลวันพลเกกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ตอนนี้ได้มีการสั่งผู้ว่าขอนแก่นเนี่ยไม่ต้องเอาคนมาถือป้ายต้อนรับที่สั่งมานี่ไม่รู้ว่าแต่ก่อนนั้นสร้างภาพหรือเปล่านะเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโดยนายอานนท์แสงน่านตัวดีเลยนะครับท่านผู้ชมปรบมือประยุทธ์สู้ๆประยุทธ์สู้ๆอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดใช้สติไต่ตองนั้นเราก็จะรู้ว่าเป็นการจัดฉากหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้แน่ใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้เป็นเรื่องที่ช่วยอย่างมากเลยนะครับแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับประยุทธ์ฟังอยู่อย่ายิ้มนะตู่โดยอ้างไม่มีเจตนาเตือนภัยธนาคารยึดบ้านผิดหลังเสียหายหนักนะครับแล้วก็เละเทะไปหมดเลยตอนนี้ได้มีการประกาศยึดบ้านนะครับท่านผู้ชมสมมุติว่าเขาจะยึดบ้านนี้นะสมมุตินะบ้านผมนี้แล้วมันยังไงแต่ว่าไปถัดไปอีกสามหลังเว้ยเฮ้ยแล้วก็ทำการโค่นต้นมุ้งโค่นต้นไม้เอากุญแจมาล็อกเรียบร้อยแล้วก็ติดป้ายไว้หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมว่าประกาศขายยึดทรัพย์จากธนาคารอะไรทำนองนี้ก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวสำหรับไอ้ธนาคารนั้นนะครับท่านผู้ชมธนาคารไหนก็ไม่รู้เหมือนกันโดยเจ้าของบ้านเสียใจธนาคารยึดบ้านผิดหลังอยู่มานานสิบสี่ปีหรือข้าวของหมดเกลี้ยงไม่เหลือแม้กระทั่งรูปถ่ายครอบครัวความทรงจำแล้วก็แบงค์เตรียมชี้แจง ก็ไม่รู้ว่าจะชี้แจงยังไงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เรื่องก็ดังมาแล้วครับท่านโดยไปแจ้งกับเพจทนายท่านหนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดนี่ก็คือทนายรณรงค์โดยอาจจะโดนหลายข้อหาหรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านโดยอันนี้ผมก็ไม่ใช่เป็นนักกฎหมายนะเนี่ยก็อาจจะโดนข้อหาบุกรุกหรือเปล่าข้อหาทำให้เสียทรัพย์แล้วก็อีกต่างๆนานาหรือไม่นั้นไม่ทราบแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดเป็นตัวผมนั้นเออจะต้องฟ้องแพ่งเอาให้อ่านเลยแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้เจ้าของบ้านจะเรียกอะไรประมาณสองล้านบาทหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีอ่าก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของบ้านท่านนี้ด้วยโดยสาเหตุรู้ได้อย่างไรว่าบ้านโดนยึดอะไรประมาณนี้เพราะว่าเจ้าของบ้านคนนั้นไม่ได้อยู่บ้านนั้นตลอดนะครับท่านผู้ชมเพื่อนบ้านเห็นป้ายติดประกาศก็โทรไปถามทางธนาคารก็บอกว่าจะขายอะไรประมาณนี้แล้วก็โทรไปถามเพื่อนบ้านเอาสุดท้ายเกมพลิกเว้ยเฮ้ยยึดบ้านผิดหลังเออจะเป็นจตุรงคสันนิบาตแปลกประหลาดมหัศจรรย์นะครับท่านผู้ชมเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเจอข่าวแบบนี้วันนี้วันแรกครับท่านก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้กองเชียร์ว่าไงเนี่ยหลังประยุทธ์สั่งห้ามขึ้นป้ายแล้วก็ไม่ต้องขนคนมาต้อนรับตรวจตรวจน้ำท่วมอีสานวันพรุ่งนี้โดยแจ้งเข้ามาวันที่สามตุลานี้นี่เลยโดยประยุทธ์ล่าเริงไม่หยุดยั้งครับท่านเสนอเสนอหน้าหรือเปล่านั้นไม่มีนะเนี่ยประชุมแก้น้ำท่วมรัฐบาลย้ำรัฐบาลไม่นิ่งนอนใจสั่งห้ามขึ้นป้ายต้อนรับลงพื้นที่อีสานพรุ่งนี้ไม่คิดสร้างภาระให้ใครโอ้ที่อยู่มาแปดปีนี่ไม่สร้างภาระเลยนะครับท่านผู้ชมมีแต่สลิมลอดช่องนั่นแหละที่กระโดดโลดเต้นอยู่ตอนนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองว่าด็อกเตอร์คนหนึ่งนั้นซึ่งเป็นนักวิชาการ สี่สิบห้าสิบ ปีนั้นบางคนก็ถามเอ๊ะหลุดมาจากสงครามเย็นหรือเปล่าอะไรนะผมก็ไม่อาจแน่ใจตอนนี้ก็กระดีกระดาไม่หยุดยั้งครับท่านบอกว่าอะไรวะเออจะจัดการเลี้ยงขนมซาลิมให้กับคนที่เป็นสลิมนะครับท่านผู้ชมไอเราก็งงไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีอ่าส่วนประวิตรเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ประวิตรฟิตมากครับท่านลุยจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองแล้วก็อยุธยาสั่งช่วยน้ำท่วมยันรัฐบาลทำงานเต็มที่โดยพลเอกประวิตรนี้รู้สึกว่าตอนขึ้นมาเป็นนายกรักษาการนี้รู้สึกว่าจะทำงานได้อย่างดิบดีหรือไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าที่แน่ๆนั้นประชาชนได้เปรียบเทียบนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้นี้เป็นพรรคการเมืองแล้วกันเว้ยเฮ้ยโดยประยุทธ์ได้อยู่ตอนนี้ถ้าเกิดผมเป็นฝ่ายค้านนี้หรือเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนี้ก็จะเป็นผลดีอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวถามตรงไหนจ้าทุกครั้งที่ประยุทธ์จับไม่สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพนะฮะหาน้ำท่วมแล้วก็เลยไปเลี้ยงปลาฮะ ยังขายไม่ได้ไปขายดาวอังคารอะไรประมาณนี้ที่มีออกมาแต่ก่อนนั้นตอนนี้ประยุทธ์อาจจะทำการเปลี่ยนลุคนะครับท่านผู้ชมแต่ลุคที่ว่านี่ไม่ใช่ลุกขึ้นยืนแล้วก็นั่งลงแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปโดยสถานการณ์ในการเลือกตั้งรอบหน้านี้ไม่รู้ว่าจะพรรคพลังประชารัฐหรือว่าพรรคไหนสักพรรคหนึ่งนี้จะส่งชื่อประยุทธ์ชิงแคนดิเดตนายกหรือไม่หลังจากที่เมื่อวานนี้เมื่อวานซืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนายวีรกรคำประกอบครับท่านได้ออกมาบอกแหม พักพักหนึ่งนะเนี่ยที่แต่ก่อนเคยมีใครคนหนึ่งนะเนี่ยคลิปสิบห้าล้านเสียงอะไรยืนเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเออเขาจะเอาประยุทธ์ขึ้นเป็นแคนดิเดตเหรอเพราะอยู่ได้อีกสองปีอะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆแบบไพบูลย์แง้มๆมาแล้วแล้วก็ฟันธงนะครับสำหรับไพบูลย์นี้เหมือนกับที่ผมฟันธงไปเมื่อ สองสาม วันก่อนเลย ว่าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นจะออกมาในสูตรหารร้อยหรือหารห้าร้อยนั้นไพบูลย์ก็บอกว่า ออกมาหารร้อยแน่นอนก็ต้องจับตามองอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมโดยบรรดาพวกพรรคเล็กปัดเศษลอดช่องทั้งหลายแหล่นี้ถ้าเกิดหารร้อยนี้ก็อาจจะมีการควบรวมยุบพรรคอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวไม่แน่นะเนี่ยตอนนี้อาจจะมีการควบรวมยุบพรรคกันแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจก็ต้องจับตามองอีกทีครับท่านอาจจะมีการคุยกันล่วงหน้าแล้วหรือเปล่านี้ก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประวิตรฮิตไว้เฮ้ยโดยอยากให้เป็นผู้นำประเทศไปเลยโดยประวิตรลุยชัยนาทอยุธยาเนี่ย มีบุคคลมาชูป้ายไม่หยุดยั้งให้กำลังใจแล้วก็ เอฟ ซี หอมแก้มอีกแล้วซึ่งภาพแบบนี้หาไม่ได้จากประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นก็น่าจะใช่ถามสาเหตุเพราะอะไรจ๊ะแหมไมโครโฟนอยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพนะฮะฮะฮะทำไมอ่ะเดี๋ยวจะจัดหน่วยงานให้ดูแลให้อย่างงู้นจัดหน่วยงานให้ดูแลอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะดูแลตัวชาวบ้านชาวช่องหรือว่าจะดูแลตัวเองนั้นก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาออกไล่อีกกี่ชาติก็ลาดไม่ลงผมก็ถามลาดไม่ลงทำไมไม่ใช้โซดานั้นซะ ใส่เข้าไปในโถเขาบอกว่าลาดไม่ลงคนละแบบครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมวุ่นวายลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งแล้วเออก็ไม่รู้ว่าจะยังจะลงรอบหน้าอีกหรือไม่สำหรับประยุทธ์นี้ก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านก็เป็นที่ไม่น่าจับตามองเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดจับยายมานั่งมองนะก็อาจจะดีหรือไม่ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆพรรคเพื่อไทยครับท่านโดยสสน้ำเมื่อวานนี้ก็มากับน้ำจริงๆนะครับท่านผู้ชมถามน้ำไหนจ๊ะน้ำที่ชื่อจีราพรไม่ใช่จุลีพรเพื่อไทยไม่ใช่เพื่อใครรักมิใช่ดวงดาวที่พาวแสงอ๋อมันเลยไปแล้วครับท่านมุกนี้ใช้ไม่ค่อยได้แล้วเพื่อไทยก็รุดเยี่ยมชาวร้อยเอ็ดนะเนี่ยถูกน้ำท่วมแล้วก็ถามประยุทธ์มึงทำอะไรอยู่ไอ้ไม่ใช่ถามบิ๊กตู่ทำอะไรอยู่ซัดเลิกกอดเก้าอี้ได้แล้วถามเก้าอี้อะไรจ๊ะเก้าอี้แบบนี้หรือเปล่าไม่ใช่ว่ะเก้าอี้น่าจะเป็นเก้าอี้นายกนะครับท่านผู้ชมอ่าก็เกาะแน่นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเปรียบประหนึ่งดุจใช้กาวครับท่านกาวตาช้างเหรอบอกไม่ว่ะไอ้แบบนี้นี่กาวแป้งเปียกก็พอนะเนี่ยเอาข้าวมาไอ้นั้นไอ้นั้นหรือว่าแป้งมันก็ได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับประยุทธ์นี้ไม่ต้องถึงกาวตาช้างเพราะอะไรโอ้โหอยู่ทนนะครับท่านผู้ชมชาวบ้านก็ต้องอยู่ทนด้วยหรือไม่โดยคำว่าอยู่ทนกับทนอยู่นี้มันต่างกันอย่างลิบลับครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือโดยเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมสสน้ำก็ได้ลงพื้นที่ประสานหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องให้เร่งช่วยอะไรประมาณนี้แล้วก็ชาวบ้านก็อาจจะต้องรับกรรมกันหน่อยช่วงนี้เพราะว่ากกตนั้นออกกฎเหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบวันห้ามใช้เงินเกินกี่บาทแล้วก็ไม่อาจแน่ใจ โดยตอนนี้หลายพรรคการเมืองนะครับท่านผู้ชมทั้งพรรคของนายสนธิรัตน์อะไรประมาณนี้แล้วก็อีกหลายหลายพรรคนี้ก็ได้จี้เฮ้ยกกตออกแบบมาแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยแล้วจะไปช่วยชาวบ้านได้อย่างไรในขณะที่ตอนนี้น้ำท่วมขังไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์ก็ยังคงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านถามไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนี่คือประยุทธ์ใช่ไหมบอกตัวผมเองนะครับท่านผู้ชมเห็นหน้าประยุทธ์แต่ละทีนั้นแม่มึงเอ้ยรู้สึกอะไรจ๊ะรู้สึกว่า ถอนหายใจนี้ยังเหนื่อยฟรีเลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีโดยนักธุรกิจชื่อดังหลายๆที่หรือเปล่าไม่แน่ใจเมื่อวานนี้มีออกมานะครับท่านผู้ชมบอกประยุทธ์เนี่ยต้องปรับบุคลิกนะเนี่ยประมาณเหมือนกับว่าอยากจะให้ดูประวิตรเป็นตัวอย่างหรือไม่นั้นไม่มีในข่าวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติยังปากแบนแบบนี้นี้ก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งได้อย่างไม่หยุดยั้งครับท่านก็น่าจะเปลี่ยนได้หรือจะไม่ได้นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ได้ที่ว่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรด้วยครับท่านโดยประชาชนก็ไม่ได้เลือกนะครับท่านผู้ชมเสลอมานั่งเป็นนายกหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดว่ามันไม่มีแล้วมันมีอะไรอันนี้มวลชนคนเสื้อแดงไม่เอาคนทรยศครับท่านโดยเสื้อแดงอุดรประกาศเจ้าไม่เอางูเห่ากลับใจครับท่านอ้าวก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรก็เป็นที่น่าติดตามโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าจังหวัดเอ้ยตำบลกุมภาวาปีอำเภออุดรได้มีการถือป้ายนะครับท่านผู้ชมมีมวลชนประมาณสองร้อยคนถือป้ายมวลชนเสื้อแดงไม่เอาคนทรยศอะไรพวกนี้กับพรรคครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติส่งคนที่เคยออกจากพรรคไปแล้วนั้นแล้วก็เอามาลงใหม่นี้อาจจะแลนสไลด์นั้นอาจจะเป็นแลนถลายหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ดีหรือจะไม่ดีนั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านเพราะว่าอีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้ม้าอรนภาเมื่อวานผมได้ไปเห็นคลิปนะครับท่านผู้ชมนักข่าวคนหนึ่งได้ถามยื่นไมค์เนี่ยคุณม้าคิดเห็นอย่างไรนะเนี่ยที่เขาบอกว่าไปขายห่อหมกแล้วคุณม้าตกอับอะไรประมาณนี้ม้าอรนภาครับท่านผู้เชี่ยวชาญอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวในวงการบันเทิงนั้นก่อนที่จะโดนแบนออกไปนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าไปซัดม็อบด้วยเฮ้ยบอกให้นักศึกษานั้นไปนอนอะไรสักอย่างอยู่ที่บ้านนะครับท่านหลังจากนั้นก็โดนแบนไปหกรายการรวดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันบอกเลยเนี่ยนี่ดูสินี่เห็นไหมกระเป๋าอะไรตกอับไหมนี่เสื้อยี่ห้ออะไรตกอับไหมนี่ดูรองเท้าฉันก่อนนี่ดูกระโปรงฉันก่อนเดทอะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมคุณม้าสุดยอดกันเลยทีเดียวก็เลดิตบีข้ามผ่านไปก่อนครับท่านเมื่อวานเห็นแล้วเกิดอาการอีลุงตุงนางสังขยาในหัวใจของผมเล็กน้อยถึงปานกลางวันนี้ก็เลยต้องเอามาแถลงเรียนบอกอีกรอบหนึ่งส่วนตอนนี้ประชาธิปัตย์หวังสูงเกินไปหรือไม่ไม่แน่ใจหลังจากที่เลือกตั้งครั้งก่อนนั้นต่ำเตี้ยเลี่ยดินในกทมถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าได้คนเดียวหรือว่าจะสูญพันธุ์ไปเลยนั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ว่านึกถึงสมัยพรรคประชากรไทยของสมัครสุนทรเวชสวัสดีครับทั้งหลายผมก็แถลงสักสองสามนาทีเท่านั้นผมจะใช้เวลาไม่มากให้คาราคาสั่งผมนายสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่าราชการกทมที่ได้คะแนนเสียงล้านเศษกว่านั้นอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอ่าและตอนนั้นพรรคประชากรไทยก็ได้ทำให้ประชาธิปัตย์นั้นสูญสิ้นสูญพันธุ์ไปอย่างทันควันกันเลยทีเดียวในพื้นที่กทม แต่วันนี้เว้ยเฮ้ยนายนิพนธ์บุญญามณีตั้งเป้าประชาธิปัตย์จะกวาดสสเจ็ดสิบถึงแปดสิบที่นั่งแล้วก็เดชอิดใครก็ไม่รู้เหมือนกันยืนยันไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีหากมีการปรับครม.โดย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ที่นั่งนี้เอาให้รอดสี่สิบที่นั่งเออหรือว่าสามสิบที่นั่งอะไรก่อนดีกว่าหรือไม่นั้นเขาก็น่าจะทำได้นะเนี่ยแห่งพรรคประชาธิปัตย์ถามทำได้ยังไงวะรอบก่อนยังไงนั้นเลยได้คะแนนได้เสียงสสมาประมาณห้าสิบกว่านะครับท่านผู้ชมขณะที่รอบที่แล้วนั้นรู้สึกว่าจะได้ร้อยกว่าหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่มันยังติดติงอยู่ในห้วงหัวใจของผมนั้นก็คือเลือกตั้งอย่างไรให้ชนะได้มันยากๆนี้ต้องไปปรึกษาคนแห่งพรรคนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดไปปรึกษาเรื่องที่เลือกตั้งอย่างไรให้ชนะนั้นก็ต้องไปถามดรทักษิณชินวัตรครับท่านแล้วก็หลังจากที่อุ๊งอิ๊งชินวัตรตอนนี้มีการทำโพลออกมาอีกแล้วสำหรับมติชนนั้นก็คะแนนพุ่งไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมกดไปโหวตนี้โดยอุ๊งอิ๊งรู้สึกว่าหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยากให้เป็นนายกส่วนตู่กับประวิตรนี้บวกกันแล้วนี้โอ้โหก็ต่ำเตี้ยเลี่ยราดเลยครับท่านอันนี้ไม่ใช่เลี่ยดินแล้วก็ลองลงมาจากอุ๊งอิ๊งก็เป็นทีมพิธานะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกคนหนึ่งใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ก็เป็นปรากฏการณ์ของเพื่อไทยครับท่านโดยสลิมอาจจะหนาวสั่นอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนตอนนี้พรรคชาติไทยเว้ยเฮ้ยหลังจากที่แต่ก่อนนั้นเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างใส่สเก็ตนั้นใครเป็นรัฐบาลก็จะไปอยู่ที่นั่นใครเป็นรัฐบาลก็จะไปอยู่ที่นี่เปรียบประหนึ่งดุจอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่อาจแน่ใจก็ตั้งเป้าเว้ยเฮ้ยว่าจะกวาดที่นั่งขอแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เก้าอี้สสโดยวราวุฒิศิลปะอาชาลูกชายบรรหารศิลปะอาชาอดีตนายกนะครับนำทัพชาติไทยพัฒนาประกาศทวงคืนพื้นที่เก่าพรรคชาติไทยอ่าก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรในพื้นที่ของจังหวัดอะไรวะอ่าสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วเมื่อกี้เกือบจะออกเสียงเป็นจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่าก็มั่นใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวประกาศทวงเก้าอี้ครับท่านขอ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ที่นั่งโดยถ้าเกิดสมมติไม่ได้นี่ก็มาตรงนี้ได้นะเนี่ยที่นั่งมีว่างอยู่เออแต่อันนี้ส่งให้ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวจะส่งเก้าอี้อีกแบบหนึ่งส่วนเอปารีนาก็โดนโฟกัสแผ่เมตตานะเนี่ยแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะที่กล้าสอนหนูเสียดายว่าที่รอบหน้านี้อาจจะไม่ได้เห็นปารีณาในสภาอีกแล้วอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้อ่าก็โดนสังคมแผ่คอมเมนต์ไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปโดยวันนี้นั้นยาวไปอีกนิดนึงแล้วครับท่านคลิปรู้สึกว่าจะเกินยี่สิบนาทีไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม